สาธุชนทั้งหลาย ในขณะนี้ท่านกำลังรับชมการถ่ายทอดสดพิธีกรรมบวชเนกขัมมะที่วัดต้นสนจังหวัดอ่างทอง เพื่อเปิดโอกาสให้บรรดาสาธุชนทั้งหลายที่อยู่ทางบ้านได้อนุโมทนาสาธุการก็ได้บุญด้วยแล้วก็ช่วย เพิ่มบุญให้กับผู้ที่บวชการบวชเนกขัมมะจะทำให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองโรคภัยไข้เจ็บ ตัวเราเบาบางจางหาย การเงินการทองก็คล่องมือเทวดาคุ้มครองรักษา และตอบแทนคุณพ่อคุณแม่บิดามารดา เป็นกตัญญูกตเวทิตา เป็นเครื่องมือขับเคลื่อน ขยับเขยื่อนให้มีแต่ความเจริญบอกชื่อ
ชื่อสะอาดใหญ่โต อยู่อำเภอโพธิ์ทอง มาบวชเสริมบารมีจ้ะ
บวชกี่วันนะ
สามวัน
สามวันอาท่านต่อไป
ชื่อเพลินคงปรีชาจ้ะมาจากโพธิ์ทอง
ชื่ออะไรนะ
เพลินคงปรีชา
แล้วก็มาบวชเรื่องอะไร
มาจาก ทาง อ่าเรื่องที่เรื่องทางไม่ให้ไม่มีปัญหาจ้ะ
เรื่องที่แล้วก็เรื่องทาง
จ้ะ
ไม่มีปัญหา
ค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรจ้ะ
มันมีปัญหายังไงหรือที่ทางตอนแรก
ป้าแล้วก็ไม่แบบว่าไม่ขัดข้องอะไรอะจ้ะ
เออไม่ขัดข้องนะ
จ้ะ
บนไว้กี่วันนะ
สามวันสามคืนจ้ะ
อาท่านต่อไปจ้ะ
จ้ะ
ชื่อสมจิต คงปรีชาค่ะ มาจากโพธิ์ทอง บวชเสริมบารมีค่ะ
มาด้วยกันเหรอ มาด้วยกันป่ะเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็มาบวชเรื่องอะไร
เสริมบารมีค่ะ
กี่วันนะ
สามวันค่ะ
อาท่านต่อไป
นมัสการค่ะหลวงพ่อดิฉันบรรจงบางพลอยค่ะ มาบวชแก้บนให้สามีที่ผ่าตัดหายแล้ว และลูกสาว
ให้สามีเป็นอะไรอะ
เป็นต่อมลูกหมากอักเสบแล้วก็ไปผ่าตัดหายแล้วค่ะ แล้วก็ลูกสาวเป็นไตเหลือไตข้างเดียวมันอักเสบ แล้วก็บนไว้สองวันมามาบวชแก้บน
ไตไปไตไปไหนสักข้างเนี่ย
แล้วก็
เหลือข้างเดียว
ข้างเดียวค่ะ
บริจาคไปไง
ไม่หรอกมันแบบไตมันเสียเลยก็ตัดออก
เออ ออตัดออกเหลือข้างเดียว
แล้วก็จะบวช
แล้วมันไอ้ที่ข้างที่เหลือนี่อักเสบนะ
จะ
แต่ตอนนี้หายแล้ว
หายแล้วค่ะ แล้วก็จะบวชให้เจ้ากรรมนายเวรของลูกชายหนึ่งวัน แล้วก็ตัวของดิฉันหนึ่งวันค่ะ
สรุปแล้วกี่วัน
หกวันค่ะ
เอาท่านต่อไปจ้ะ
สุวรรณาอุทกค่ะ มาจากบ้านอำเภออำเภอบางปะอิน บ้านแป้นอยุธยาค่ะค่ะ
จังหวัดอยุธยา แล้วก็บวชเรื่องอะไร
มาบวช เสริมบารมีสองวันค่ะ
แล้วก็ขออนุโมทนานะ สาธุ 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 อนุโมทามิ